เอาละครับผมขอกราบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่มีใจรักในการปั่นทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะกลับมาพบกันในช่องของไอ้หมา Channel อีกเช่นเคยกันเลยนะครับผมเอาวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมของ Cleopatra นะฮะจากค่ายของ PG กันเช่นเคยเนาะมีทุนกันมาพอประมาณพอสมควรนะฮะเดี๋ยวเปิด bet ไปที่30กันเลยละกันนะครับผมเปิด auto bet เปิดเทอร์โบมาซื้อ feature กันแล้วกันว่าจะเปิด auto ผมว่าไม่ดีกว่าซื้อ feature ไปเลยแล้วกันนะทุกคนอ่ะยังไงก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะผู้ชมที่อายุต่ำกว่า18ปีก็ต้องได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับผมมาลองหมุนตรงนี้หน่อยโอ้โหเกือบไปนะทุกคนอีกสักทีสิมา ปกติผมไม่ค่อยจะหมุนตรงนี้นะฮะไม่ค่อยชอบจะหมุนสักเท่าไหร่เลยนะเพราะว่า ถ้าเกิดมันไปโดนจุดดำเหมือนเอาเงินมาเสียเปล่าๆนะทุกคนอ่ะเอาแค่นี้พอนะฮะตัวคูณขึ้นทีละเท่าไหร่นะขึ้นทีละ3ป่ะ3หรือ4ไม่ทันได้มองเลยฮะโอเคไม่เป็นไร ทั้งหมด10 free spin นะฮะมาสวยฮะโอเคอยู่ ก็ถือว่ายังพอได้นะฮะ และยังมาดี combo ต่อเนื่องนะขึ้นไปคูณ7คูณ10เข้าไปแล้วนะตัวคูณขึ้นทีละ3ทุกคนแล้ววายยังมาสวยๆฮะแบบนี้มาบูมแน่นอนครับผมตัวนี้เหมือนจะราคาแพงด้วยนะ มาลองดูกันนะโอ้โห153คูณ16เข้าไปฮะตรงนี้ จัดไปสวยๆฮะมา 2,400 โอ้โหเรียบร้อยเลยนะทุกคนเจอช็อตนี้เข้าไปนะ โอเคถือว่ายังแจ๋วเหมือนกันนะตอนนี้คูณ16นะฮะมาอย่าวืดนะโอ้โหแล้ว scatter มาแบบนี้มาตัวที่2ครับผมตัวที่3ตกไหมซ้อนสักทีสิ ขอให้ซ้อนหน่อยโอ้โหไม่ซ้อนให้นะทุกคนโอเคแบบสำหรับเกม Cleopatra จะเอา scatter ซ้อนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะฮะ แทบจะไม่ต้องลุ้นเลยปล่อยเฉยๆแล้วทำชิวๆไปเลยฮะปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลยอ่ะ มา ไปต่อฮะเคมาโอ้โหแล้วดู scatter มาแบบนี้มันเสีย combo เปล่าๆนะทุกคนเสียดายอ่ะ เนี่ยแล้วก็มาให้มันแบบให้มันวืดเล่นๆซะงั้นน่ะ เอาหน่อยมา K A สวยฮะ Y ไปคูณ31ตรงนี้นะ โอ้โหแล้วมาแค่นี้ อะไรกันเนี่ยแต่ก็ยังดีนะก็ถือว่ายังพอได้โอ้โหอีก 2,600 โอ้โหไม่ใช่พอได้แล้วนะมาขนาดนี้นะทุกคน เอ้ยคือมาโคตรดีว่ะเฮ้ยถ้ามาแบบนี้ผมว่าจบ อะไร free game เดียวก็พอป่ะ จบ feature เดียวก็รู้เรื่องแล้วป่ะ และยังไปต่อฮะดอก10ลูกนี้มาสวย ไปเรื่อยๆฮะเอาดิแต่เหมือนจะราคาถูกอยู่นะตัวดอก10นะ วายยังมาต่อไปอีกหน่อยโอ้โหจบตรงนี้นะทุกคน ได้มาดอกคูณ43นะ ขอดูหน่อยดิคูณ43มันจะมาเท่าไหร่เชียวนะปกติดอก10มันตัวราคาถูกผมว่าน่าจะได้ไม่เยอะเท่าที่ผ่านมาหรอกนะ แต่ก็ถือว่ายังดีนะนี่ขึ้นหลักพันไปแล้วนะ มาลูกพ่อ 1,400 มา 1,500ครับผม super mega เข้าไปแล้วโอ้โหจบไปที่1,800นะเห็นไหมตัวมันราคาถูกแต่ก็ยังถือว่าดีนะทุกคน ได้มาขนาดนี้ก็โหคุ้มหัวขนาดไหนแล้วทุกคนดีดูดิเข้ามาแล้วครับผมโอ้โห6,800แล้วผมสวยๆฮะอ่ะเดี๋ยวผมว่าพอไว้แค่นี้เลยดีกว่าละกันนะฮะทุกคนนะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไอ้หมา Channel กันไว้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันเลยละกันนะครับผมสวัสดีครับ